ครับผู้ชมทางบ้านครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการเรียกว่าบูรณะปฏิสังขรณ์เปลี่ยนแปลงให้คนเราทุกคนนะครับ ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ เรียกว่าเรามีนวัตกรรมหลาย ๆ เรื่องราวที่ไปตอบโจทย์
อืม
แก้ไขปัญหาโครงสร้างหน้า เป็นอะไรที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องของ Makeover เรามีเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะพี่หมอ เราวันนี้เราจะมีอะไรมาเรียกว่าตื่นเต้นและเร้าใจ
ใช่ ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยหน้าเรามันเก่าแล้วไง มันเบื่อแล้วอะแล้วบางครั้งเนี่ยเออก็อยู่หน้าอย่างเงี้ยมาตั้งนานใช่ไหมอยากเปลี่ยนแปลงนู่นนิดนี่หน่อยบางครั้งเนี่ยใครจะไปรู้ล่ะว่าเราทำนู่นนิดนี่หน่อยคือดาราทุกคนก็ไม่มีใครสวยตั้งแต่เกิดหรอกมันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นบุญเป็นกรรมเก่ามา
อืม มันเซ็งตับเนี่ย อ่า ครับ อืม ใช่ เอ
แต่บางครั้งก็ต้องมาต่อยอดเอานิดหน่อยแล้วใครจะไปนึกเราว่าหน้าอย่างเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะบุญกรรมอาจจะไม่เท่าเขาแต่แต่งเติม่นิดหน่อยเราอาจจะไปไกลกว่าที่เราคิดก็เป็นไปได้
อ ใช่ ใช ครับ
ณวันนี้นวัตกรรมความงามสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเกินกว่าเราที่จะคาดคิดเดี๋ยวเรามีตัวอย่างไปทำให้ดูกันว่า
ใช่ ครับ ใช่
Make Over พวกนี้ทำให้หน้าเราดีขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีช่วงเรื่องราวของการยกช่อฟ้า ใบละกา หงเหิน เนินมะกอก เขาทอง และนครสวรรค์ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่สู่อะไรดี ห้องปฏิบัติการ Make Over Design คนดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ เราทำบรรยากาศแบบสนุกสนานเปรมปรีปิตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้หนังหน้าของน้องที่เกิดความชราภาพนะครับ
อืม อืม อืม
เนื่องจากฮอร์โมนของเธอก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผู้ชมทางบ้านทุกคนมีปัญหาเหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร่องใต้ตา
อืม
จมูกเนี่ยดูดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหันข้างอาหารปุ๊บ
อืม
เห็นไหมครับว่าหนึ่ง
อืม อืม
มัน curve มันยังไม่สวย
อืม
มันยังมีขั้นมีตอน
อ่า
ปัญหาคือมันจะพบอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเราก็จะดีไซน์ให้อุปสรรคนั้นหาย
อืม อืม อืม
คางเธอมีไหมมี แต่ถ้าเธอหยดมานิดนึง สังเกตไหมหวานทันทีก็หุบปั๊บดูปกติ
เออ
แต่ดึงมาหน่อยหวานทันที นี่ฉันบอกเธอจริงๆ แล้วไม่ต้องแต่งหน้ามาเต็มยศ เดี๋ยวเธอจะโดนคลีนทั้งหมด
อืม อืม
เนื่องจากหนังหน้าของเขาเนี่ยนะครับ มันมีหลายอย่างที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา พี่ก็เขียนชาร์ตให้ผู้ชมทางบ้าน
อืม
ขีดร่องใต้ตาไปซะนะร่องใต้ตาของนี้นะต้องใส่ซะ
อืม
จมูกต้องไล่ซะคางหยดนิดหนึ่งแค่นี้แหละ
อืม อืม อืม
คุณจะพบกับโปรแกรม Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็น คุณจะสวยแบบเปลี่ยนมิติ โดยที่คุณไม่ต้องแคร์สื่อ
อืม
ไม่ต้องแคร์ใคร
อืม
มาไม่เป็นการเสียเวลา
คอม คอมเมนต์หน่อยได้ไหม
เม้นว่าอะไร
จมูกอย่างนี้เนี่ยนะไปใส่แกนไม่ได้
ไม่ได
คือจมูกเกือบสวยคือโชคดีไงคนไทยจมูกอย่างเงี้ยหายากมาก
้ หายากมาก
นะเอาไปอนุรักษ์ไว้ในพิพิธภัณฑ์เลยนะ
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยมันยังสวยไม่เป๊ะไง
เออ
ซึ่งไปใส่แกนนี่โอ้โหกระเดิดไปนู่นเลย
กระเดิดไป
เออไปถึงสีลมนู่นเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะแต่งนิดนึงใช้ฟิลเลอร์แต่งเคลือบแต่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวทำให้
อ๋อ อ่า
คางยาวอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมนน่ะมันยังไม่หวานนี่อยากให้หวานนิดนึงแค่เนี้ย
เออ คางอย่างเงี้ยน่ากลัวเติมไม่ดีไม่สวยนะอ่าแต่อันนี้ถ้าแต่งนิดนึงหน้าเธอจะสวยกว่านี้
เติม ต้องบอกว่าไปใส่ไปใส่เพลทอะนะไม่ได้
เออ เรียกว่าเติมคางขึ้นมานิดนึงไม่ต้องแปลงเพศเลยดูเป็นผู้หญิงได้เลยโอเคไหม่
ใช นะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเธอนอนไปตามจิตตามสบาย
อ่ะนอนลงไป
ตอนนี้นะครับก็จะมีการ landmark ณจุดจุดนั้นนะครับเหมือนเราจะใช้ Navigator โปรแกรมนะครับเราก็ต้องเริ่มสตาร์ทณจุดจุดหนึ่งเพื่อจะไปที่ point ที่เราต้องการใช่ไหมพี่หมอมาศไม้ประเสริฐ
ใช่แล้ว
แต่ธรรมดาแล้วเนี่ยเราแปะยาชาก่อนระดับแรกพอแปะยาชาปุ๊บนะครับเราก็จะมีการฉีดบล็อกยาชาด้วยฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า soft ความรู้สึก soft issue ตรงนั้นมากๆแล้วเย็นนั้นสามารถไปงานเลี้ยงงาน gala dinner ไป whatever ทุกอย่างได้เลยครับท่านผู้ชมทางบ้าน ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการ sterilize ทุกอย่างแล้วก็ยังมี sterilize ซ้ำซ้อนอีกนะครับเพื่อจะให้เกิดความสะอาดที่ดีที่สุดนะครับก็จะมีการใช้เบตาดีนเช็ดความสะอาดผิวอีกนะครับแล้วพี่หมอมาศก็ยังจะมีแอลกอฮอล์เช็ดอีกโอ้โหเช็ดแล้วเช็ดอีกเช็ดแล้วเช็ดตื่นเต้นเล็กๆและแอบมองหน่อยๆสารที่ใส่เข้าไปเนี่ยคือสารเพิ่มปริมาณหรือฟิลเลอร์นะครับแต่ถ้าศัพท์ทางแพทย์เนี่ยเขาเรียก
อืม
hyaluronic acid นะครับเป็นสารที่ผสมในเครื่องสำอางแหละแต่ถ้าอยู่ในปริมาณของจำนวนที่เยอะเป็น volume นะครับเขาเรียกฟิลเลอร์แต่ถ้าปริมาณน้อยๆนะครับเขาไปเติมให้ในเครื่องสำอางให้ผิวมีความชุ่มชื้นประเด็นพวกนี้นะครับหลังจากที่เติมไปแล้วนะครับคุณดื่มน้ำเยอะๆนะครับวันหนึ่งเยอะๆประมาณวันละกี่แก้วดีกี่ขวดดีพี่กี่ลิตร
แปดถึงสิบสองแก้ว
แปดถึงสิบสองแก้วนี่ประมาณสองลิตรได้ไหมพี่หมอ
อืม ลิตรหนึ่งถึงลิตรครึ่งสองลิตรได้พอดี
ลิตรหนึ่งถึงลิตรครึ่งนะครับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐแนะนำว่าให้ทานลิตรถึงลิตรครึ่งนะครับมันจะทำให้สารพวกนี้เนี่ยนะครับอยู่ได้นานและคงทนได้มากขึ้นนะครับยังสบายอยู่หัวเราะแหม
นะตอนนี้ร่องใต้ตาเริ่มเต็มขึ้นมาละนะ
อ่าร่องใต้ตาเต็มขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเราแต่งจมูกให้นิดหนึ่งตรงนี้จมูกเนี่ยนะปลายเขาสวยนะ
ครับ
ปลายที่กลมใหญ่มีเนื้อเป็นปลายจมูกที่รับทรัพย์
อุ้มซับ
แต่บางคนไม่มีสะพานวิ่งไปหาทรัพย์
อะ
เออก็คือนี่คือสะพาน
อุ้ยสวยอ่ะ
สะพานรักสารสินข้ามไปหาทรัพย์จะได้รับทรัพย์ได้ง่ายขึ้น
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยอมยิ้มเชียร์เธอ
อืมนะ
ใช่ไหม
ตอนนี้อันนี้แต่งนิดนึงจมูกเขาก็ได้รูปขึ้นเขาแค่นิดๆหน่อยๆอืม
อ่า เหลือคางเห็นไหมคุณเห็นคางไหมว่าผู้ชมทางบ้านดูไปพร้อมกันใช่ไหมครับว่าคางเนี่ยคือเขามีนะไม่ใช่ไม่มีแต่มิติมันยังไม่เต็มที่มันยังไม่เต็มยศ
อืม
ดีกว่าเนาะดีกว่าพูดถึงการไปทำศัลยกรรมเนี่ยเนาะ
ใช่ แล้วมันดูเนียนไงดูไม่ออกหลังจากทำบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะบวมกว่านี้ไหมไม่บวม
อืม อืม
นี่คือบวมที่สุดนะคือมันจะแด่นๆในวันแรกแต่ฟิลเลอร์เนี่ยธรรมชาติของมันในวันที่สาม
อืม อืม
มันจะดูเป็นธรรมชาติเป็นมิติที่ดูดีกว่านี้
นี่เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยคือคางเขามีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า
อืม อืมใช่
ฟังก์ชันของคางยังสวยไม่พอ
ใช่
นะครับ
อ่ะจับได้
อ่านะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่จะค่อยๆเกิดขึ้นนะครับคนบางคนคิดว่าทำพวกนี้อันตรายไหมไม่อันตรายเพราะว่าสารที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นสารเพิ่มปริมาณคือ
อืม
hyaluronic acid นะครับ
ในคราวนี้อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะให้คางของเขาอะมีความหวานขึ้นเพราะคางหลายคนนะครับผู้ชมทางบ้านไปมองกระจกซะว่าโครงสร้างของจมูกกับคางคุณเป็นยังไงบ้างมันแต่งนิดหน่อยเองมันจะหวานขึ้น เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่หมอ
เสร็จแล้วอืมเสร็จพอดี
โอ้โหสุดยอดนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งนอนเฉยๆ
อ่า
แหมจะต้องรีบลุกขึ้นมาเชียว
เห็นไหม
ขอกระจกให้เขาเขาดูนิดนึงค่ะอืม
อยากชีอยากเห็นนะพี่หมอว่าชีเป็นยังไงบ้างอ่ะความตื่นเต้นน่ะ
อืม อ่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเช็ดก่อน
เห็นไหมดูร่องใต้ตาครับดูร่องใต้ตาของน้องเขาและดูจมูกครับได้รูปมากขึ้น
อืม อืม อืม
โอ้โหสุดยอดเนาะ
อ่าเราจะดูว่ามิติของเขาดูสวยขึ้น
เนาะอ่ะ ให้ยืมดูกระจกเล่นๆเอ้ยนิดนึงอ่ะนั่งได้ค่ะนั่งได้
โอ้โฮ
เป็นไงคะ
อืม
โอ้โฮ เปลี่ยนเลยค่ะ
อ่ะพี่ปล่อยผมได้ไหมพี่หมอ ใช่ไหม
สวยมากเลยอะค่ะ
ใช
อืม
แบบว่าอั้มพัช่ราภานุ่นวร อื้อฮือ
ฮะ
หนูเอาไปสู้เขาได้หมดแล้วค่ะเนี่ย
อืม อืม
จริงเหรอ
ค่ะ
อืม
ผู้ชมมาดูพร้อมกันนะครับขมับเขายังตอบอยู่
อืม
กับแก้มที่ตอบตรงนี้เราจะต้องทำ volume facelift
เขาเรียกเขาพอไหม
แต่เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะทำให้นะครับวันนี้งบน้องเขามีแค่นี้
อืม อืม
เราก็ทำตามงบนะพอคุณยกขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะดูสวยขึ้นผู้หญิงทุกท่านนะหรือคุณผู้ชายทุกท่านพออายุมากขึ้นมีปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะครับ area นี้กับ
อืม อืม
area นี้ที่เป็นปัญหาที่มันมันแห้งมันเหือดมันตอบอะพี่หมอเนาะ
อืมใช่ไอ้นวัตกรรมความงามแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเร็วด่วน
อืม
แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นเยอะนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
นะเพราะเนี่ยบางทีเนี่ยเราขาดนิดขาดหน่อยขาดอะไรเนี่ยพอเติมขึ้นมาปุ๊บหนึ่งมิติของหน้าเปลี่ยนนะ
นี่แหละ
อืม
อย่างคางเนี่ยบางคนเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่คางยาว
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งคนที่คางยาวแต่ไม่ได้รูปเนี่ยเติมยากเพราะว่าถ้าเติมไปมันจะยิ่งยาวแล้วมันดูน่าเกลียดดัง
อืม
อืม
นั้นของเขาเนี่ยคางมันเขายาวแต่เขาป้านเป็นรูปตัวยูมันเป็นคางผู้ชาย
อืม อืม
นะดังนั้นไม่แปลกที่ทำไมคนทักว่าเธอเป็นกระเทย
อืม ค่ะ
นะแต่ว่า
ว้า ว
<laughs> แต่ว่า
ว้าว
นะเธอก็บอกไปว่ามันเป็นความจริงเข้าใจ
ค่ะ
อืม
ไหม
เดี๋ยวบอกทุกคนเลยค่ะหนูหกล้ม
มันเนี่ย เออบางทีคางผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีความอ่อนช้อยหน้าเชยนิดนึงมันต้องแหลมนิดๆอ่า
ไหนสิ หน้าเชย
นี่เราเติมเติมความแหลมโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องให้มันมีความยาวนะ
ค่ะ
อืม
ให้ให้คางมันได้รูปแบบผู้หญิงแต่ว่าไม่ต้องยาวนะ
อืม
จมูกไม่ให้มันขยิบขยับขยิบขยับไม่งั้นทางไปหาเงินเนี่ยมันมีขรุขระเราทำให้มันเรียบ
อืม
อืม
เลี่ยนซะเออ
ค่ะ
อืม
ใต้ตาที่ดูเหี่ยวดูแก่เหมือนห้อยมีถุงติดเนี่ย
อืม
เราก็เติมให้ฟิลเลอร์เนี่ย
ขอชาร์จหน่อยจ้ะ
มันอิ่มขึ้นมานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นวิธีแก้ซึ่งแต่ละคนจะแก้ไม่เหมือนกัน
จริงๆของออนเนี่ยต้องมี planning ที่ทำต่อไปนะครับคือริ้วรอยเลยเวลายิ้มสิ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีริ้วรอยหางตานะครับต้องโบท็อกซ์นะครับคลายกล้ามเนื้อมัดนี้
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีริ้วรอยอ่อนๆที่ใต้ตาคือต้องทำไมโครโบท็อกซ์กระตุ้นคอลลาเจนผิว
เออ
อืมค่ะ
นะครับขมับต้องเติม
เออ
แก้มต้องเติมแล้ววันหลังก็มาเคลียร์บริเวณนี้หน้าผากควรเติมเพราะว่าแห้งหมดเลย
เออใช่
นะครับกลไกพวกนี้คุณไม่ต้องไปทำศัลยกรรมครับคุณค่อยๆเก็บเกลียวนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่อยๆทำแบบ aesthetic อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องยากและน่ากลัว
ให้คนรอบข้างไม่รู้
อืม
ใช่
ให้บอกว่าเราสวยเอง
ใช่
ใช่
นอนเรียกหน้าแล้วสวย
ใช
ใช่ค่ะ
่ อย่าปัวอย่ามัวแต่นั่งคิดนอนคิดให้เสียเวลาเวลามองกระจกนะครับแล้วฟิลเลอร์ไม่เต็มครับหน้าไม่
ค่ะ
อืม
อิ่มนะครับโครงสร้างหน้าไม่เปลี่ยนนะครับไม่กลับมาสวยนะครับคุณมาหาเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะครับแก้ไขได้ครับมีทางออกสม่ำเสมอครับ
อืม อืม อ่าโอเคนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเป็นไงถามว่ารู้สึกเจ็บไหม
นะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เอออันนี้ตอนนี้มียาชาอยู่นะ
สู้ๆ
ตอนนี้ยังแบบรู้สึกแค่พูดไม่ค่อยถนัดแค่นั้นเอง
พูดไม่ค่อยถนัด
ตึงๆนี่จะพูดไม่ถนัดที่พูดเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เนาะ
นะเดี๋ยวประมาณหนึ่งหรือสามชั่วโมงยาชาก็จะคลายเหมือนเราไปทำฟัน
ค่ะ อ๋อ
นะแล้วก็เป็น
ปกตินะ
ใช่ใช่
ปกตินะครับนะ
แล้วก็มียาทานแก้อักเสบกันแก้อักเสบไว้ถ้ามีการฉีดสลายบางคนมีไขมันแก้มเยอะฉีดสลายก็มียาลดอาการบวมเท่านั้นเองครับผม
ใช่ โอเคครับ
โอ้ยเป็นไงครับท่านผู้ชมทางบ้านตื่นเต้นและเร้าใจกับช่วง Smart Makeover จริงๆนะครับเพราะมันเปลี่ยนคุณนะครับเรียกว่าเปลี่ยนแบบหนังหน้าเดิมจากเป็นหนังม่าใหม่เป็นคนใหม่เรียกว่าตื่นเช้ามากระจกแล้วก็ไม่มีเกิดรอยร้าวไม่เกิดรอยแตกเพราะว่ามันทำให้คุณมีมิติมีฟังก์ชันที่ตื่นเต้นและเร้าใจนะครับทำให้คนข้างๆของคุณเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วไม่โดนหลอกนะครับรู้สึกว่าโอ้โหมิติใหม่ๆมันเกิดขึ้นกับชีวิตถ้าใครที่อยากจะให้เรานะครับเรียกว่าดูแล
อืม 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 ใช่ อืม
บูรณปฏิสังขรณ์นะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ณเบอร์ตรงนี้เลย
อืม
รวมถึงหนังหน้าใครนะครับอยากจะให้รู้ก่อนจะได้เตรียมงบประมาณ
อืม ช่องทางที่ยอดนิยมมากๆเลยเนี่ย
พอสังเขป เนี่ยเข้าไปในไลน์นะครับคุณไป
เออ
add เลยส่งรูปก็ฟรี
ไม่บางทีเขาไม่มีเวลาเดินทางมาใช่ไหมบางทีอยากคุยกันก่อนบางทีก็อยากแบบว่าอ่ะส่งรูปมาให้ดูก่อนอ่ะมีวิ่ธีไหนบ้าง
ใช่ อืม อา add ไลน์ผู้ชมทางบ้านครับ
อ่า
add ไลน์นะครับเป้พีระยุทธ
อ่า
เอ็ม นะครับแล้วก็
อืม
add เข้ามาส่งรูปหน้าตรงถ่ายหน้าตรงนะและด้านข้างส่งเข้ามาครับเดี๋ยวเป้ดีไซน์ให้
อืม เวลาถ่ายต้องถ่ายแบบบัตรประชาชนนะ
เออ
ไม่ต้องแอปไม่ต้องเอียงไม่ต้องเออ
ไม่ต้องทำตัวเป็นแอปทักษะออนนะครับ
เออใช่ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่า defect ของหน้าคุณเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับเอาหน้าตรง
เราต้องการให้มันดูดีทุกมุมดังนั้นคุณถ่ายมุมตรงๆที่ดูไม่ได้เรื่องของคุณนั่นแหละถ่ายมาเลยดูเรื่องได้เรื่องไม่ได้เรื่องให้รู้ความจริงไปเลย
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ด้านข้างอีกอันหนึ่ง
หรือนะครับไปวิวดูใน
อืม
YouTube นะครับไปหาเป้พีระยุทธหรือพี่หมอมาศไม้ประเสริฐ
อืม
หรือไปหานะครับ Smart Clinic นะครับใน YouTube มีเรื่องราวนี้หมดเลย หรือว่านะครับอยากไปโพสต์ข้อความเพื่อจะมีการสอบถามเพิ่มเติมแล้วก็ที่ Facebook ก็ได้นะครับ
ใช่
หรือเบอร์ข้างล่างที่ขึ้นโชว์ทั้งหมดนี้ ติดต่อสอบถามได้หมดเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดนะครับต้องขอต้องขอขอบคุณ
อืม อ่า
กับนะครับผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ โครงการ The Royal Residence นะครับเป็นโครงการที่อัครสถานเนี่ยนะครับที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ให้คุณเข้ามาอยู่ในโครงการนี้คุณจะรู้สึกร่มรื่นกับความละเอียดอ่อนของคุณต่อและคุณเอ๋นะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าผู้ที่รังสรรค์ทำให้โครงการมีความร่มรื่นมากๆนะครับแวะเวียนมาดูอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานี่เองนะครับและสิ่งสำคัญนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
วันนี้เวลาหมดลง
เวลาหมดอีกแล้ว
พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับกับรายการใช่ครับ
นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐกับคุณพีระยุทธ มั่งคั่งนะครับ
ในรายการดีๆ สาระดีๆ แบบนี้นะครับ
แบบนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ บายบาย